จะร้องเพลง
2549
ร้องเพลงอะไรอะ เจอหน้าอยากร้องเพลงอย่างเดียวเอาเลย
เอาเพลงที่จะร้องอำเภอใหม่นะ
เพลงอะไร
ร้องไม่ได้สักท่อนอีหาไม่เปิด
<laughs> ลืมหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวเอาเพลงอะไร
เอาอ้วนอ้วนอ้วนอยากฟังเพลงอะไรอ้วน
อ้วนอยากฟังเพลงอะไรกระแตหรือเปล่า
อยากฟัง อะไรก็ได้
ขึ้นต้นมาร้องไม่สักเพลง โอ้ดีบักแตงโม ฉันภูมิใจ
เอาอ้วนขึ้นต้นให้ฟังหน่อยดิ
เอาเพลงอะไร
โอ้โห
แตงโมไหม
ดูท้อง
เออแตงโมมาร้องกันแตงโม
แตงโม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 ลูกโตใหญ่
แล้วไม่ใช่เดี๋ยวคนร้องแตงโมแตงโมแตงโมร้องอย่างนี้ ปิด
ๆน้องสิ แตงโมแตงโมแตงโม โมแตงโมแตงโม
เปล่า เออ
เอาจะร้องไหมเนี่ย
ร้องไม่ได้จะเอาเพลงอะไร
อ้าว
เอาขอมาก่อน
เอาคิด
รถตุ๊กตุ๊ก
ก่อนเดี๋ยว
รถตุ๊กตุ๊ก
ค่อย
เอาที่ร้องให้ฟังอะเอาเพลง
อันใหม่ อ้าว
โอ้นี่บักแตงโม
อ้าวได้เลย
โอ้นี่บักส้มโอ โอ้คงเป็นมะพร้าวน้ำหอม คือมนุษย์ต้องแท้โอ้เห็นแล้วอยากได้ คือแต่ไปขั้นเห็ดน้ำอะไรน้ำกะทิเอาเพลงอันนี้ฟังเลยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันร้องยังไงนะ ฉันอะไรวะพี่ ตาตุ๊กตู่แล้วเหรอ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไปอยู่ที่ไหนเธอ ตบมือด้วยเลย
อืม
กระแตแล้วไงวะกระแตอาสยาม เป็นแตงโมอีกโอ้แตงโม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 ลูกโตรสหวานน่ารับประทานถูกอกถูกใจแตงโมจินตลามาไหมแตงโมจินตลามาไหมไปดูข้างใน วันนี้มาขายราคาไม่แพงเอาไหมจิ้มไหมพี่จ๋าลองเสียงตรงนี้ ดังพักก่อนแตงโมจินตลาเปลือกบางนะแดงเอาไหมใครให้ไม่แพงตรงนี้ เป็นไง
รถตุ๊กตุ๊กก็ได้รถตุ๊กตุ๊ก
ไม่ตุ๊กตุ๊กมาลงรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกทางเอาเพลงรองเท้าหน้าห้องนะ คิดถึงใช่ไหมเวลาที่เธอไม่เจอกันกับฉัน เผื่อเธออะไรเพลงอะไรวะ ดอกสโน จินตลา แตงโมจินตลามาไหมแตงโมจินตลามาไหม ดื้อดื้อดื้อดึมดื้อดื้อดื้อดึมดื้อดื้อดื้อดึม แล้วก็เพลง ให้ผีไม่ใช่ หรอให้ผีไม่ใช่หี ให้ข้ามไม่ใช่ ให้ผีแล้วไงมัน บอกเขือขึ้นเป็นเท่า เพิ่งบอกเตี้ยใต้ต้นมะเขือขึ้นกระท่อมกลางนาหรืออะไรวะ ร้องไงวะ เอาเป็นผู้หญิงศิลพร งานแต่งเขาแซงแย่งเอาไปก่อนจิตใจอาวรณ์มันซ่อนอยู่ในห้องครัวข้างนอกเจ้าสาวส่งยิ้มให้คนไปทั่วส่วนเราเฝ้าอยู่ในครัวทำตัวเป็นเด็กล้างจานในเมื่อเจ้าสาวเป็นคนบ้านไกลพึ่งพาอาศัยเต็มใจต้องไปช่วยงานพอถึงเวลาเขาพากันเข้าประควัน อ้าวแล้วอะไรกันนี้
อะไรไม่จบ
โบลักสีดำตลอดโบลักสีดำตลอดย้ำในคือทอดอยู่ในความจำโบโซโบลักสีดำโบโซโบลักสีดำโบจดโบจำคนบ่จริงใจ
ไม่จบสักเพลงเลย
เอาเป็นอะไรอีก
ตั๊กแตนอาสยาม
เอาขึ้นต้นมาเพลงอะไรมั่ง ตั๊กแตนยงโยผูกโบพัดดอกจำปา ตั๊กแตนยงโย แกร้องได้แกก็ร้องไปด้วยหัดไปฟังให้เขาจะฟัง
อ่ะอันหนึ่งสองสาม ตั๊กแตนยงโย
โย ผูกโบพัดดอกจำปาหนุ่มๆก็ชุ่มก็ช่วยโอ้ยหนุ่มๆก็ชุ่มก็ช่วยเสียงเก่งข้ากล้วยคัดดอกกุลา
ผูกบัวทัดดอกจะมา เอาไงนะ
แล้วก็
เอาเพลงส้มตำไหม
นู่น
ส้มตำร้องไง
น้องอ๋อมน้องอิ๋วไม่สนนะ
โอ้ยโคตรบอกกันโคตรส้มกินเหล่ากินจาน
นู่นนั่งอยู่นู่น
ส้มตำร้องเขายังไงตำตำไปยาป๊อกป๊อก
<laughs> น้องอ๋อมน้องอิ๋วเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเธออยู่ที่ไหนเธอฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวจะโทรอีกทีเอ้
เออ
ย แม่ย่านาง โอ้ เด็กอะไรวะ พอจะเปิดอะไรวะสาธิตตองจันก็ไม่ได้เอาเนี่ยนี่ ทำไมไม่รับสายฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเพลงอะไรผู้หญิงร้องกันได้
อะไรอะ
โบลักสีดำตลอดโบลักสีดำแตงโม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 ลูกโตรสหวาน เพลงอะไรว่าน้ำตาเมียซาอุร้องได้ป่ะ น้ำตาเมียซาอุ
เอาส้มตำไหม
เออเจ้าก็ร้องขึ้นมาสิ
วันนี้จะว่าเราถึงอาหารพูดร้องด้วยสิ
วันนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยกินส้มตำบ่อยๆดี
วันนี้จะมาเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำเคยบ่อย รสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่าย
กระแซะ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 เอาขึ้นเร็วๆเข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิหากว่าคุณรักปากดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติใกล้เข้ามานิดติเข้ามาคิดถ้าจะคิดรักสาวต้องก้าวไกลถ้ากระท่อนหวานค่อยค่อยทุบแล้วทานหวานขึ้นมาได้ หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือกระแซะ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 เข้ามาสิ โลกของพึ่ง เขียนป้ายไปปักไว้บอกคนร้องฟังทั้งหลายอย่าขายที่นา เงินทรัพย์สินเงินตาจะขายที่นาไปตีตัวเครื่องบินจะไปซาอุตาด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 า บอกเมียและลูกน้อยคอยเอาจบ งานแต่งเขาแต่งแต่งด้วยความจำใจน้องนั่งร้องไห้จนน้ำตานอง แตงโมแตงโมแตงโม